โรงเรียนพระปริยัติธรรม โรงเรียนที่ผลิตครูผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวโลก มุ่งสร้างศาสนทายาทผู้เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย และขยายงานปลูกฝังศีลธรรมแก่ชาวโลก ให้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา และนี่คือเบื้องหลังแห่งความสำเร็จที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนของกองโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย ซึ่งแบ่งหน้าที่ออกเป็นเจ็ดแผนกดังนี้ หนึ่ง แผนกบาลี วางแผนจัดระบบการเรียนการสอนภาษาบาลีแต่ละชั้นเรียนอย่างมีคุณภาพ จนได้รับรางวัลสำนักเรียนบาลีดีเด่นหนกลางต่อเนื่องทุกปี มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเข้าถึงแก่นแท้ในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นวิชาพ้นทุกข์ที่ไม่มีโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยใดในโลกเปิดสอน สอง แผนกธรรม วางแผนจัดระบบและพัฒนาการเรียนการสอนทั้งนักธรรมและธรรมศึกษาทุกชั้นปี ด้วยเทคนิคการถ่ายทอดที่ผู้เรียนรู้สึกสนุกและรักวิชาพระพุทธศาสนามากขึ้น สาม แผนกอภิธรรม วางแผนจัดระบบและพัฒนาการศึกษาพระอภิธรรม น้อมนำสู่การปฏิบัติที่ได้ผล ทำให้มียอดผู้เรียนเพิ่มมากขึ้นทุกๆปี สี่ แผนกวิชาพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนวิชาพื้นฐาน และโครงการสอนภาษาต่างประเทศ ตามดำริของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่สามเณร เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท เทศนาและภาษาต่างประเทศ เพื่อประโยชน์ในการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก ห้า แผนกผลิตสื่อดาวธรรม วางแผนและวิจัยพัฒนาสื่อการเรียนการสอนภาษาบาลีทุกชั้น รวมทั้งผลิตรายการออกอากาศทาง ดี เอ็ม ซี สี่ รายการคือ รายการสุดยอดภาษากับมหาปรริญญาผู้ยิ่งใหญ่ รายการธรรมศึกษา รายการหรรษาชาดก และรายการซุปเปอร์เนน หก แผนกธุรการ ดูแลความเรียบร้อยของอาคารสถานที่ ทั้งซ่อมแซม ทำความสะอาดอาคารเรียน จัดระบบการใช้รถของโรงเรียน และต้อนรับแขกที่มาติดต่อประสานงานต่างๆ เจ็ด แผนกสารสนเทศ บริการพระไตรปิฎกคอมพิวเตอร์ เก็บข้อมูลประวัตินักเรียนนักศึกษาทุกชั้น ติดตามเก็บสถิติการส่งสอบทุกปีการศึกษา ประชาสัมพันธ์ข่าวสารและวางแผนจัดระบบบริการทางเว็บไซต์ จัดหาบำรุงและบริการคอมพิวเตอร์ภายในกอง จากผลงานที่ผ่านมา คณะพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ของกองโรงเรียนพระปริยัติธรรม ทุกรูปทุกคน ต่างมุ่งมั่นและตั้งใจ รับบุญสืบสานมโนปณิธานของครูบาอาจารย์ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อบุญใหญ่ในการขยายงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก และยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อนำพามวลมนุษยชาติ ให้ได้พบกับความสุข และหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง